คนไทยส่วนมากไม่รู้นะครับว่าศาสนาพุทธยังไม่ใช่ศาสนาประจำชาติรัฐธรรมนูญไม่มีเขียนไว้ถ้าจะถามว่าคนไทยจะได้อะไรในสังคมไทยก่อนอื่นนะครับ ขอทำความเข้าใจก่อนว่า คนไทยส่วนมากไม่รู้นะครับว่าปัจจุบันนี้ศาสนาพุทธยังไม่ใช่ศาสนาประจำชาติ ในรัฐธรรมนูญไม่มีเขียนไว้ถ้าจะถามว่าคนไทยจะได้อะไรต้องตอบว่าสิ่งแรกคือเราต้องบรรจุหลักการ พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไว้ในรัฐธรรมนูญก่อนเมื่อบรรจุเข้าในรัฐธรรมนูญเสร็จก็สามารถออกกฎหมายลูกเกี่ยวกับกฎหมายว่าได้การอุปถัมภ์ค้ำชูคุ้มครอง ปกป้องพุทธศาสนาเมื่อมีความชัดเจนจะทำให้สถาบันหลักทั้ง3สถาบันคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะมีความเข้มแข็งขึ้นผลก็คือคนไทยทั่วประเทศก็จะได้สังคมที่มีหลักของพุทธยึดถือในจิตใจของคนจำนวนมากขึ้นส่งผลให้สังคมเราสุขสงบและร่มเย็น และก่อให้เกิดสิ่งดีๆต่างๆตามหลักพุทธศาสนาในสังคมไทย